สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ ขอแนะนำ เพื่อนๆเกี่ยวกับ วิธีการเก็บ ว่าน ไว้เพื่อใช้ให้เป็นประโยชน์ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับเป็น ใบว่านมหาจักรพรรดิ สังเกตง่าย ใบคล้ายขมิ้น และที่ริมขอบอย่างนี้ครับจะมีสีขาว ที่ขอบเป็นสีขาวแบบนี้ครับ ลักษณะเด่นของเขาเป็น ใบ ว่านที่สวยงามครับ แต่วันนี้ได้ ตัด ว่านไว้แล้ว เรา จะนำว่านที่ได้ตัดแล้วเนี่ยครับมาใช้ ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไง เพื่อความสะดวกในการเก็บรักษา หรือว่า จะนำมาใช้ ให้เป็นประโยชน์ ตามเวลาอันเหมาะสม เช่น หากมีการนำไป บด ทำเป็นผงว่าน ใบว่านมหาจักรพรรดิส่วนหนึ่งนี้ เป็นมวลสารที่สำคัญชนิดหนึ่งครับ การตัด ชิ้นหนึ่งประมาณ 3 เซนครับ3 เซนถึงไม่น่าเกิน5 เซนเพราะว่าเก็บรักษาง่าย หรือว่า บางท่านอาจจะนำ เอาต้นว่านที่เราได้ตัดแล้วเนี่ยนะครับ หลายๆชนิดไปรวมกันเป็น ว่านแบ่งประเภทเช่นว่าน ที่มีสรรพคุณในทางเมตตามหานิยมครับ ว่านต่างๆอาจจะนำมา ใส่ขวดและแช่น้ำมันจันทร์ไว้อย่างนี้ครับ ก็นำว่านที่เราได้ตัดแล้วอย่างนี้ที่แช่ที่ตากแห้งแล้ว เอาไป ใส่ในน้ำมันจันทร์ก็ได้บางคนก็บอกว่า เป็นสิริมงคลในการค้าขาย พูดจาก็จะเป็นเงินเป็นทองเรียกทรัพย์เข้ามาทำให้คนหลงไหลในคำพูด ที่เราได้ระวังและ คิดไตร่ตรองไว้ดีแล้วก่อนจะพูดก่อนที่จะเจรจาใช่ไหมครับ คำพูดเหล่านี้ ย่อมนำมาซึ่งองค์ประกอบแห่งความสำเร็จความรักความผูกพันยิ่งเรามีว่านที่เป็นมงคลต่างๆที่ในด้านเมตตานะครับก็ทำให้มีการจูนความรู้สึกหรือว่า เพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาได้มากครับ ในเมื่อเราต่างคนต่าง พึ่ง หลายสิ่งหลายอย่างครับว่าหนึ่งความเชื่อมั่นของเราสองสิ่งที่เราได้มีเนี่ยว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคล สามารถ เพิ่มพลังสิ่งที่เราทำให้สำเร็จดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับผมเลยได้นำให้เพื่อนๆดูว่านี่เราได้ตัดว่านขนาดนี้นะครับ และ ก่อนตัดล้างให้สะอาดนะครับแล้วก็นำมาเตรียมตากแดดครับเตรียมตากแดดครับ นี่ได้เตรียมตากแดดต่อครับ เก็บไว้ให้แห้ง ป้องกันเชื้อรา และ เก็บไว้ได้นานครับเมื่อไร มีความต้องการจะใช้ ว่านดังกล่าวนี้นะครับเราก็สามารถที่จะนำ ไปใช้ประโยชน์ได้เลยครับ ครับ แดดก็เริ่มจะจัดวันนี้น่าจะ ช่วยในการ ทำ เพิ่มความร้อนให้ว่านนี้ได้ แห้งง่ายง่ายนิดหนึ่งนะครับ ครับแค่นี้ก็เราก็นำว่านที่เราได้แล้วไป ตากแดดไว้เป็นอันว่า เสร็จวิธี การเก็บรักษาว่านและเก็บไว้ ในที่แห้งที่สนิทนะครับหลังจากว่านได้แห้งสนิทแล้วเราก็เก็บไว้ใส่ปิดไว้ให้มิดชิด จะใส่ขวดโหลไว้ก็ได้หรือว่าใส่ พลาสติก เก็บไว้เรียบร้อยก็สามารถที่จะนำมาใช้ ในโอกาสต่างๆได้แบบสะดวกสบายและมีความเชื่อมั่นว่าว่านชนิดนี้ชื่ออะไรมีสรรพคุณทางด้านไหนครับ ย่อมส่งให้พลังแห่งความเชื่อของเราต่างๆนานาครับดลบันดาลให้เราพบกับความสำเร็จง่ายครับนี่คือว่านมหาจักรพรรดินะครับ ครับขอบพระคุณที่ติดตามนะฮะ หากมีความต้องการ ปรารถนานำว่านไปเพื่อสร้างเป็นพระ ผงมงคลต่างๆก็สามารถติดต่อได้ครับและได้ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับ ครับสวัสดีครับขอบพระคุณมากครับ